ว่าโอ้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ยังอยากเจออยู่เลยเมื่อกี้พาไพ่พาไพ่มาแล้ว พี่โอพี่โอ พี่โอพาไพ่มาแล้ว ตัวละครเทพแพงไหมถ้าเติมประมาณกี่บาทอุ๊ย
เดี๋ยวสิฝนมาส่ง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คุณอันนี้ คุณอะไรนี่
คุณพิเศษได้กินไปขอบคุณมากเลยนะคะ
น้องเชอรี่คนสวยบอกว่าน้องเชอรี่คนสวยบอกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องเชอรี่คนสวยเนี่ยพาไพ่มานี่ เอากระเลนพี่เสือสมุทรวะ อย่าเติมเลยใช่
ผม
ทีมมอบรางวัล
อย่าเติมเลยคุณ
พี่ไปอาบน้ำก่อนก็ได้ห้องน้ำมันไม่ออก
อ่านไม่ออก
ห้องน้ำมันมีคนเขา
Double สี่
ไม่ต้องเติมหรอก พี่อะไร
ไม่มี
บี
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยเราอยากอ่านซื้อมาถึงเราไม่อยากออก
แต่งตัวเหรอ
ทีมมอบรางวัล
เสียง
ก่อนเหรอ
มันจะตลก จะไหวไหมล่ะ
ส่งมาเลย
พี่โอ พี่โอพี่โอไหว
Double
เราก็ไหว
สอง
เราห่องไห้ไปทาเลย อย่าเติมเลยเนาะใช่น้องมิจิอย่าเติมเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยสวัสดีคุณแมว คุณแมวใส่เสื้อแกะ
ทีมมอบรางวัล
มีใครฟัง
คุณ N3R0 คุณ N3R0 คุณพระอภัยมณีคุณไปเก็บพี่โอก่อนเลย พี่โอที่เล่นยาสระผมอะ
ห้า
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
จอง
โอเคแล้วหนึ่ง
เอาไปตอนไหนบอกตอนไหนต้องการอยู่
<laughs>
ทีมมอบรางวัล
อย่าทำผม <laughs> อย่าทำผม ก็ พี่โอสระผมอยู่ไม่ใช่หรอ ก็ทำผมต่อเลย
ปากอยู่
สระใดก็ว่าไป โดยช่าง พระอภัยมณี
ตรงนี้เลย โอเคบอก
จะได้ทรงไหนก็
ทีมมอบรางวัล
ทำไปเลย อุ้ยจะมาให้เดินเร็วแถวเด้อ
Double สี่
ครั้งนี้เราอยู่สีแดงเนาะ
ส่งพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเราจะไปลืมว่าอยู่สีน้ำเงินได้แบบ
ฟังบอก บอก
สร้างแลนด์มาร์ค
ที่ไหนดี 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 ที่นี่แล้วกัน
โปรดเลือกพื้นที่ มอบรางวัล
ขอดูอะไร เดี๋ยวแบบหนึ่งเด้อ
ตาฉันแล้ว
แป๊บหนึ่งนะให้เราเดินก่อนนะ ให้เราหย่างก่อนนะ
Double 12
เราจะเจอแม่งกะว้าแล้ว
ไม่นะ
เรียงกันเป็นแถว
ตาฉันแล้ว
เรียงกันเป็นแถว จับมาย่างได้ไหมนี่
Double 10ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
จริงๆเราเบิ่งผีเลย
สภาพไปก่อนหมู่ก่อนพวกอีกเลย
ไม่นะ ไม่นะ
เดี๋ยวเราจะดูอะไรนะ ดูหน้าพระอภัยอยากได้แมงกะพรุนหรือไนกี้ อ่ะ น้องมิจินี่พระอภัยมณี
Double 12
อ่ะ พร้อมยัง 1 2 3
ตกพื้นที่พิเศษ
พระอภัยมณี1 2 3ไป เข้าไม่ทัน เอา
สร้างแลนด์มาร์ค
เรา เอา นึกว่าพี่แบงค์นะนี่ที่เล่นแมงกะพรุน เมื่อกี้บอกว่าเอาแมงกะพรุน แล้วคนนี้คือผู้ใดละวะ คนนี้คือใครเอ่ย ทิ้งฉันไว้กลางทาง อู้ย ไม่กลางทาง เดินไปแล้วเมื่อกี้ เดินยังไม่ถึงเลย เอาเร็วๆ อยากได้ทรง <laughs> อยากได้ทรงผมไหนเร็วๆบอกพาไพมณีไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าทำผม อยากได้ทรงไหนบอกไป
เราว่าจะลง
เหนื่อยมากไปสัมภาษณ์โอลิมปิกมา เอา จะเหนื่อยทำไม ต้องสู้ๆสิ
ตกพื้นที่พิเศษ
ต้องสู้ๆสิ น้องมิจีต้องสู้ๆ น้องมิจีจะมาเมื่อยทำไม อยากได้หัวล้าน เอา
ตกพื้นที่พิเศษ
พี่ N3R0 อัน คุณพี่โอเขาสระผมไว้รอ แล้วก็เขาบอกว่าขอ skinhead
Double
เดี๋ยวเราตัดให้กันเลยดอก
4
skinhead เบอร์เดียวเบอร์เดียว
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค
คือที่
<laughs> อุ้ย
ที่เรื่องเรา
Double 2ตกพื้นที่
เขาก็เลย
โอเคด้วยเด้อ
พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนี่น้องมิจิ
ใจดี
3
เอา
ตกพื้นที่พิเศษ
เรานึกว่าจะไปตกของสีฟ้านั่นนี่
นี่ไง นี่ไงโอเคเดี๋ยวพี่ ผีคนละ
ใช่
สร้างแลนด์มาร์ค
เว้าอีหลี ชื่อว่าหยังมาเดี๋ยวเราจะเสิร์ชหาเลย ชื่อว่าอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยอันนี้คือซื้อพอเหรอวะ
ทีมมอบรางวัล
ขี้เกียจว่าซั้นอย่าทำน้องเอา
11
เมื่อกี้ยังบอก <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าอยากได้ทรงผมอิหยัง จะมาอย่าทำน้องละเด้อบัด
มาเล่นตอนไหน อยากจะประมาณ แป๊บนึงอยากอาบน้ำ
เบิ่งติล่ะ อันแมงกะพรุนทำไมออกดีจังเลย อุ้ยเดี๋ยวเรามา
2
เดี๋ยวเรามาแป๊บ
3 นาที
ตกพื้นที่พิเศษ
กี่โมง 3 ทุ่ม ประมาณ เลยนะบอกเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันคิดว่ามันมีของที่เขียวเลย
โอ้โต้อยู่บ่
จืดขอยืมเดทเนี่ย เร็ว
ก็กูจะบอกว่าแม่นบ่แม่นผมอยู่ห้อง
หนูรู้ บอกอยู่คนเดียวเหรอ
Double 2
อยากขึ้นมาไหม บอก
โอ้ย เกือบชนะแล้วเชียว